รีบไปฉีดวัคซีน เศรษฐกิจและท่องเที่ยวจะฟื้นได้ถ้าพวกเราคนไทย รีบไปฉีดวัคซีน
กฤษณะทัวร์ยกล้อเดินทางท่องเที่ยวทั่วไทยยุค New Normal สัปดาห์นี้นี่ผมมากับเซเวลินเพราะวันนี้เรามาลงพื้นที่ภาคสนามยุค New Normal กันที่ชายหาดบางแสนชลบุรี และด้วยเหตุที่ว่าช่วงนี้โควิดก็ยังคงระบาดอย่างหนักนะครับไม่ว่าจะไปไหนต้องอย่าประมาทการ์ดอย่าตกอย่างเด็ดขาดนี่ครับวันนี้เราก็เลยมีอุปกรณ์นี้ฮะเพื่อความมั่นใจในความปลอดภัย
หน้ากากอนามัยจาก Double A Care ค่ะ
นี่ครับ Double A Care ห่วงใยเคียงข้างคุณและที่สำคัญนี่ครับที่ขาดไม่ได้ เจลแอลกอฮอล์ครับอาเซเวยมาล้างนี่ล้างกี่รอบแล้วครับเนี่ย
โอ้สิบกว่ารอบแล้วค่ะวันนี้
ล้างแล้วล้างอีกฮะเพื่อความมั่นใจในความสะอาดและก็ปลอดภัยแน่นอนแค่วันนี้เนี่ยเราอาจจะยังแหมไม่รู้สึก มั่นใจพอนี่ครับมีแบบขวดเล็กเคลื่อนที่เร็ว ฉีดไปนะจะจับหยิบจับอะไรนะสะดวกปลอดภัยไร้กังวลแน่นอน แล้วดูครับแหล่งท่องเที่ยวชลบุรียุคใหม่สมัยนี้เขาก็มี Friendly Design อารยสถาปัตย์จัดให้อย่างพร้อมสรรพเลยใช่ไหมเสี่ยเหวยครับ
ใช่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางลาดหรือว่าที่จอดรถคนพิการนะคะ ก็มีให้บริการค่ะ
สะดวกปลอดภัยไร้กังวลนะครับนี่ฮะจะมีทางลาดเชื่อมจากที่จอดรถมานะครับนี่เห็นไหมเออแล้วทางลาดก็เข็นเองครับไม่ชันได้ไหมทางลาดมาตรฐานเลยแม่ตอนยุคโควิดทำเอาชายหาดบางแสนเงียบเหงาก็ไปถนัดตาเลยทีเดียวเป็นไงบ้างครับวันนี้เปิดเปิดวันแรกป่ะครับป้า
เปิดวันแรกค่ะ
อ่าเป็นไงบ้างปิดไปแล้วยังไงเงียบเหงาหรือว่าตอนนี้
ใช้เงินเก่าหมดเลย คนสูงอายุเยอะใช้เรียบร้อย เรามาเปิดวันนี้ ยังไม่ได้เลย <laughs> ลำบากค่ะ แต่ว่าไม่พูดหรอก
แต่แล้วก็ต้อง
มันมันมันเหตุแบบนี้เราจะไปร้องเรียกอะไร เราก็ต้องช่วยกัน
แล้วป้าขายนี่มากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ห้าหกสิบปีแล้ว
โอ้โหป้าเอาขายมาตั้งแต่ผมยังไม่เกิดเลยมั้งเนี่ย
หกสิบแล้วค่ะเนี่ย ใครๆก็ต้องรู้จักป้าไหมป้าไหมรู้จักเลยบางแสนป้าไหมขายอาหารทะเลค่ะ
เออ โอ้โหมีโอกาสตอนนี้บางแสนเปิดแล้วนะครับก็ต้องบอกนะพี่น้องประชาชนว่ามาเที่ยวบางแสนได้แต่ก็อยู่ในแบบ New Normal นะใส่หน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆแล้วก็มีระยะห่าง
ค่ะ
อ๋อแล้วร้านนี้ขายอะไรครับนี่ร้านนี้เอาไปดูดูร้านนี้หน่อย
ขายเครื่องดื่ม ขายน้ำ ขายส้มต
แล้วไงพอโควิดมาเนี่ยรอบหนึ่งรอบสองรอบสามล่าสุดเนี่ยสถานการณ์เป็นไงครับ
ก็เหมือนที่เงินเก็บเรามีแล้วมันก็ต้องหายหมด เอามากินตอนที่เราทำมาหากินไม่ได้ ก็เดือนกว่าๆเราทำงานด้านเดียวมันก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยพี่เรามีงานด้านเดียวที่ชายหาดยังไงเราก็ต้องรอที่ชายหาด ถ้าหาดไม่เปิดเราก็ขายไม่ได้ คิดไปเลยพรุ่งนี้เดี๋ยวก็ดีพรุ่งนี้เดี๋ยวก็ดีอย่าไปคิดติดลบคิดไปเลยเรื่อยๆพรุ่งนี้เดี๋ยวก็ดีวันนี้วันนี้เรามองเราออกมาเราเราอย่าไปมองที่ว่าเราไม่ดีเราคิดว่าวันนี้ก็ดีของเราแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็ต้องดีแบบนี้ คิดไปอย่างเงี้ยบวกบวกบวกเถอะพี่สู้สู้ ไม่ว่าจะที่ไหนเหมือนกันหมดทุกที่ค่ะ สู้ สู้เพื่อตัวเราเองและคนรอบข้าง
บางแสนยามนะต้องเผชิญกับโควิดบรรยากาศการท่องเที่ยวดีเพราะเราสังเกตนะกลุ่มครอบครัวนี้เยอะนะเสวยดูดิเนี่ยพาเด็กๆมาเที่ยวกันนี่ถือว่าเป็นสวรรค์ของเด็กๆเลยนี่กี่ขวบครับลูกพี่กี่ขวบเนี่ย
ห้าขวบกว่าครับ
แล้วนี่มาจากไหนพี่
มาจากเอ่อชลบุรีนี่อยู่ตัวเมืองตัวเมืองเนี่ยแหละครับ
อ้าวเห็นไหมเนี่ย คนชนเที่ยวเมืองชลแล้วแล้วเป็นไงพอยุคโควิดเราต้องปรับการเที่ยวการพาลูกมาพักผ่อนยังไงบ้างครับ
ก็ต้องมาในสถานที่คนน้อยๆครับ
อ๋อ
ก็ต้องแบบตรงไหนคนเยอะเราก็หลีกเลี่ยง
แล้วนี่ไปฉีดวัคซีนหรือยังครับ
ฉีดวันที่เจ็ดครับ
อ่าเห็นไหมเนี่ยเป็นไงกลัวไหมวัคซีนเนี่ย
<laughs> ไม่กลัวครับ ก็คือว่าอยากจะฉีดมากกว่า เพราะว่าถ้าไม่ฉีดเนี่ย ถ้าติดขึ้นมานี่ผมว่าความเสี่ยงมันเยอะครับ
อ๋อ
ก็เลยอยากจะฉีด
ค่ะวันนี้ก็พากันมาเที่ยวที่บางแสนนะคะทำไมถึงเลือกที่นี่คะ
คือพาหลานมาเที่ยวค่ะ เพราะคือเขาอยู่บ้านปิดเทอมอย่างเงี้ยเบื่อ แล้วตอนนี้คือมันไม่มี
อากาศ ใช
มันไม่มีเตียงไม่มีอะไรมันสบายตาด้วยกัน
่ ก็ต้องสู้ไปด้วยกันน่ะค่ะต้องร่วมมือด้วยกันเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ เวลาออกจากบ้านก็ใส่แมส
ช่วยกันป้องกันมันจะได้หมดเร็วๆจะได้กลับมาเป็นปกติเนาะ
จริง ใช่ ค่ะ
แม่นั่นแหละครับเซียวเวหลิงครับเราก็ต้องขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับพ่อค้าแม่ขายทุกท่านนะครับให้มีกำลังใจสู้ๆกันต่อไปแล้วก็หวังว่าฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเป็นที่แน่นอนแล้วก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนชาวไทยก็มาเที่ยวชายหาดบางแสนได้ที่นี่ก็สะดวกสวยงามแล้วก็สะอาดปลอดภัยอากาศถ่ายเทและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกติกาโลกยุคใหม่ยุค New Normal ไปไหนมาไหนอย่าลืมหน้ากากอนามัยหมั่นล้างมือบ่อยๆนี่ฮะเราก็ต้องมีวัคซีนประจำตัวอาวุธประจำกายนี่ฮะสเปรย์แอลกอฮอล์ผมนี่ก็มี Double A นะฮะห่วงใยดูแลตลอดเวลานี่พ่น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 ฉีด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 เนี่ยเพื่อความมั่นใจอุ่นใจไว้ก่อน และที่สำคัญนะครับไปลงทะเบียนในจังหวัดของท่านฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับตัวเราสังคมของเราจังหวัดของเราและประเทศชาติของเรานะครับ
รีบไปฉีดวัคซีน เศรษฐกิจและท่องเที่ยวจะฟื้นได้ถ้าพวกเราคนไทย รีบไปฉีดวัคซีน